เอาเกสไปไหนอะ
ทดสอบ
ไอ้พร้อมยังพร้อมยังที
ไอ้เกสอะไม่เฮ้ยมึงมาหยิบไฟฉายกันก่อนดิ
หยิบไปแล้วไปหายแล้วเนี่ย
อ๋อโอเค
ไอ้เกสอะเกสอะ
โอเคครับ อืม
เกสอยู่ไหน
ขอบคุณครับ เย่
เดี๋ยวเกสอยู่ไหน
ผม ก็
กูอยู่ข้างบนเนี่ยกูเกิดข้างบน
ลงมาลงมาลงมา
ที
อันนี้อะไรวะวิ่ง
ที
หายแล้ว
อันนี้
ห้องนอนของเราเว้ยห้องนอน
เอาปลาเอาเฮ้ยเอาเฮียหายไปเลย ทีนี้
ห้องนอนของพวกเรา
เออเนี่ยเออนี่นี่นี่อันนี้นี่กูมีนี่อยู่
นั่นนะ <laughs> ฮัลโหลซีเพื่อน
ไอทีเห็นหน้ากูป่ะเห็นหน้ากูป่ะ
What ฮัลโหล
ไม่เห็นมันเป็นแบบดอกจันอะ
โอ้เศร้าเลย อันนี้ นี่ไอทีเห็นป่ะทีเห็นป่ะเห็น
ไอ้เหี้ยคอ ไอ้เหี้ยแย่ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย
ไหน
มาใหม่
เอาดิ
ไอ้ยมันมีแบตเตอรี่ด้วยไอ้เหี้ยเก็บเก็บ
อ้าว
เอ้าทำไมกูเอ้า อ๋อได้แล้วได้แล้ว อ๋อรู้แล้วมันบั๊ก
ได้ปะ
ไม่ได้อ่ะของมึงไม่ได้อ่ะ มึงกดนำไปใช้ยังนำไปใช้
เอามาแฮชแท็กอะเพื่อน
นำไปใช้นำไปใช้
อภัยอภัย
มันแฮชแท็ก
อ๋อต้องเก็บ stamina เก็บ stamina
ถามมาดิถามดิซี ซีซี ไม่ได้อ่ะอะไรวะ
อันเนี้ยได้ปะ
เดี๋ยวกูขอกูอยากได้เตียงกูอยากได้เตียงเนี้ยเตียงฟ้า
อันนี้ได้ปะวะ
กูอยากได้เพลงนี้
กูเอาแตงแดงก็ได้
กูเอาเตียงฟ้า เดี๋ยวสรุปตอนนอนไม่มาแย่งกันนอนนี่เหี้ย
ไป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 
เออ
ไปไปไปทำอะไรต่อ
ไปไป
ซี
ลงไปด้านล่างไป
ซีมึงเห็นเตียง
ไปด้านล่างไปด้านล่าง
สีสีแดง
นะ เห็นสีแดง
อันไหนสีแดงอันไหนสีแดง
อันเนี้ย ไม้
เอาเหี้ย
กูเอา
สีชมพู
มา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 
สองคนนั้นอยู่บนบ้านสองคนไอ้เหี้ยดูดิ
ตอนนี้เราไม่มีเงินเลยศูนย์ศูนย์ดอลลาร์
เออ แล้ว บ้าเลยจากโลกก่อนนะ
ลงมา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  ไปตรงยานเนี่ยไปตรงยาน เดี๋ยวกล้องอยู่ใครกล้องถ่ายอยู่กับใคร
ยาน
อยู่นี่
โอเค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  ใครจะเป็น
ไปเอาเปล่าเอาเปล่า
ใครจะเป็นคนพูด
พูดอะไรวะ พูดอะไรวะ
แบบมึงแบบตากล้องยูทูบเบอร์อ่ะเออแบบยูทูบเบอร์อ่ะ
ค่ะ โหลดอี
อ๋อมึงเป็นตากล้องพูดไม่พูด
ใครพูดใครพูด
อ๋อมันเหมือนแบบมาถ่ายคลิปใช่ปะ
เออก็เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยภารกิจเนี่ย1,200คนดู
1,200คนดูเลยเหรอวะ
ภายใน2 วันอ่ะ
ไหนไหนไหนมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
นี่นี่อยู่ตรงยาแล้วนี่นี่มานี่มานี่
เร็ว มาเร็ว
เห็นไหมเก๊เก๊นี่นี่นี่เก๊เก๊เก๊เอาเก๊ไปไหน
ไหนยานไหนมึง
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่ เก็บ stamina ไว้หนีไอ้สัตว์ประหลาดด้วยนะ
แล้วมีสัตว์ประหลาดด้วย
เฮ้ยมีด้วย คุยนี้หมายความว่าไงเพื่อน
เอาเว้ย
นี่นะครับเดี๋ยวกูไล่ไล่ไล่ไปนะ
นี่มันมีบอกด้วยว่าเฮ้ยมันมีออกซิเจนด้วยนะเว้ย ระวังออกซิเจนไว้ดี
โอ้ย
ๆโอ้ยไอ้เหี้ย ไฟฉายไฟฉายเปิดอยู่ปะวะ
โอ้โหโคตรดำอ่ะโคตรแบบมองอะไรไม่เห็น
อันนี้นี่เปิดอยู่ แล้วทำไมเปิดไฟฉายมองไม่เห็นเลยอ๋อเนี่ยได้ละ อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันมืดจังอ่ะ
เออโคตรมืดเลยจริง
ไอ้ข้าวข้าวถือกล้องไว้ข้าวถือกล้องไว้ข้าวกล้องถ่ายกล้องถ่าย
อ่ะพร้อมพร้อม พร้อม
มากด ใครเป็นคนพูด เกณฑ์พูดดิ
โอ้ย I'm coming
เรามาอยู่ที่ไหนวะไอ้เหี้ยอยู่ที่ อะไรอ่ะ
ไอซีไอซีไอซี
อะไร
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
<laughs>
เฮ้ยมันมีจำกัดด้วยนะเทปอ่ะเทปจำกัดนะเว้ยใช้คุ้ม แนะนำให้ถ่ายตอนที่เจอสัตว์ประหลาดดีกว่า
ตีนำเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
ไอซีอย่างตึง สัตว์ประหลาดเป็นไงวะ
ดูดิไม่รู้อ่ะใน Roblox ไม่รู้เป็นไง ลองเลย ข้าวอยู่ไหน
แม่งลายเล่นน่ารักแบบเนี้ยแม่งจะมีสัตว์ประหลาดน่ากลัวไอ้เหี้ยสภาพ
ข้าวถือกล้องไว้ถือกล้องไว้ข้าวถือกล้องไว้
อย่าไอซีก็
ไม่อะ
เจ้ากูถือกล้องไว้ เอ้ยไฟฉายเปิดเหมือนไม่เปิดอ่ะ ทำไมกูไม่มีแสงเลยวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อนี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้อะ
ไอซีไอซี
อะไรวะเนี่ย ผมแม่งเปิดได้เรื่อยๆเลย
เฮ้ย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 
แล้วก็โอนเงินเดือนให้ตีพันหนึ่งนะ
นำ
โอเค
แล้วก็ ถ้าพ่อโจ้เขา
ยังไม่ต้องก็ได้ยังไม่ต้องก็ได้ยังไม่ต้องพูด
เดี๋ยวต่อไปไหนต่อไปไหนต่อ
ไม่อยากตกลงไหม
เสียงอะไรวะ
ไปไหนไปไหนไปไหนไปตามเกมไปตามเกมไปดีกว่า เฮ้ยมันอยู่ดีก็วาร์ป
ถือกล้องอยู่
ทำไมไฟฉายกูมืดวะ
ไอ้เหี้ยแป๊บแป๊บแบตเหลือ30%ละ ไฟฉาย
เฮ้ยไฟฉายกูมืดจัดแหละ
ไม่เห็นเจออะไรเลย
กูถามจริงมึงจำทางกลับได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่มีใครจำ
เฮ้ยทำไมไฟฉายกูมัน
ไม่ได้ทางนี้มาแล้ว
เดี๋ยว
ทำไมมันมีทางเปิดอ่ะ
อ๋อนี่เฮ้ยเอ้าเฮ้ยหายไปไหนกันนะ
แป้งแป้ง
เฮ้ยเอาเฮียกูอยู่คนเดียวเลย
โอ้ยทีอ่ะ
ผ่านแล้วมึงไปไหนกันเนี่ย เอาเฮ้ย
ที
ที
อ่ะมานี่
เฮ้ยกูเจอสัตว์ประหลาดกูเจอสัตว์ประหลาดกูเจอสัตว์ประหลาด
ที
ไอที
นี่เก๋เก๋มานี่กูเจอสัตว์ประหลาดนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวอุ้ย
ทีทีไปทีมาแล้วมาอ๋ออ้าวไอ้เหี้ย
ข้าวไอ้ข้าวมาถ่ายท่าข้าว
ไม่ไทย
ถ่ายถ่ายถ่ายอยู่
ถ่ายถ่ายถ่าย
แม่งหน้าตาเป็นงี้เหรอวะเนี่ย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เอาไปด้วย อุ้ยเปิดได้ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับมันทำอะไรวะมันไม่ทำอะไรเลยอะมันไม่ทำอะไรเลย ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
น่านทำ
ถามหมอเอ้ยไอ้
ทำอะไรต่อ
ไปดิเฮ้ยเฮ้ยด้านหลังด้านหลัง ยังโดนล้อม ไอ้เหี้ย
หาทางหนีก่อนตอนเนี้ย
ไอ้เก๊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 มึงจะตายเก๊
อ๋อ เอาไอ้เกตตายไอ้
เอ๊ะ
เอา
เหี้ย
เอ๊ะ
ไอ้เก๊ไอ้ ข้าวระวังข้าวระวัง เฮ้ยไอ้ข้าวมึงต้องรอดนะเว้ยมึงเป็นคนถือกล้องอ่ะข้าวมึงต้องรอดนะเว้ย
เอาความตายของเพื่อนไปเป็นยอดวิว
ช่วยกูด้วย
เอาความตายของเพื่อนไปเป็นยอดวิวดีกว่า
ไอ้ เห็นด้วย ทำไมมึงทำอย่างนี้อะกู
ไปไปไปกลับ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 
กลับกลับแล้วกลับทางไหน
โอ้โหทำ
ทำไมมึงทำอย่างนี้อะกู
ข้าวข้าวมึงกดถ่ายแล้วใช่ปะ
กูไปเป็นย่างที่
เออถ่ายแล้วเรียบร้อยถ่ายช็อตเลยถ่ายช็อตไอเจไอเจตาย
<laughs>
เออโคตรแซ่บ
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
ทำไมกัน
ทางกลับอยู่ไหนเดี๋ยว
โอ้ ย
ทำ
ทำไมไฟฉายกู
โอ้ย
มันเหมือนเปิดเหมือนไม่เปิด
ทำไมเธอถึงไปกับไอ้นั่น
มานี่เลยมานี่เลยไอซีอะ
เอ้าเฮ้ย
ไอซี
ไอ้เหี้ยกูไปไหนวะ
เอา
เอ้ยสับประหลาด
ไอ้ข้าวถ่ายไว้ข้าวถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
วิเทปเทปอ่านมาแล้วเพื่อนอ่านมาแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อ่านมาแล้วเออ
ไอ้เหี้ยตอนนี้กูอยู่ไหนวะเนี่ย
ข้าวข้าวเดินไปก่อนข้าวเดินไปก่อนเดินไปก่อน้
โอ เหี้ย
หาแล้ว
เหรอ
ไปไป
วิ่ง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 เฮ้ยไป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 
เพื่อนทีเพื่อนมึงอยู่ไหนเนี่ย
เอ๊ะซีตายยังวะ
ไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้เลยอยู่ไหน กูอยู่ไหนวะเนี่ย
ที่ผ่ายแล้ว
ข้าวลองนะเว้ยระวังบนด้านบนนะเว้ยเผื่อมีอะไร
อะไรวะ มึงพูดซะกูไม่กล้าเดินแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงไม่เฮ้ยอันนี้ไอ้ตรงที่เคสตายนี่เอากลับมาทางเดิม
เฮ้ยมึง ก็
อ้าวหายละ โหน่ากลัวสุดก็คือหาทาง
เหี้ย
ข้าวตามมาตามมาตามมาเดี๋ยวกูนำเองเดี๋ยวกูนำเองเดี๋ยวกูนำเอง
แบตเตอรี่เหลือ 13%
เออมาแทน
หาย
ตามมาตามมา
ในฐานะที่เคยเล่นเกม SCP
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจซีแล้วเจซีแล้ว
ไอ้ซี
อ้าว
ไอ้ซีออกมา
เหี้ย
โอเคเพื่อน
ออกมามาสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดไอ้ซี
ว่าไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อ มันอยู่ทางไหนทางออก
เฮ้ยสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดล้อมไอ้เหี้ย
จริงไหมน่ะ
สัตว์ประหลาดล้อมเออ
ฝ่าดงฝ่ามันไปดิฝ่ามันไปฝ่ามันไป
เออโดนล้อม แต่ดินไทยตาเดือด เฮ้ยทางนั้นกูไปมาแล้วนะ
มีอะไรปะ
ไม่มีออกไม่ได้ด้วย
อ้าวเนี่ยเราออกไงวะเนี่ย เหี้ย
ตรงนี้ตันด้วยไอ้เหี้ยทาง
อันนี้ทางอะไรอ่ะ
ไอซีสัตว์ประหลาดเดินตามมึงอะไม่กลัวเลย
ใช่เห็นไรละ
เอาเฮียหายหมดเลย
อ้าวนาทีอ่ะ
ไอซีหาย
โอ้ย
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
เสียงตัวอะไรวะ
เอาไอ้ที
เชี่ยแบตเหลือ7
เนี่ย
กูว่า
ฮะ
เจอแล้วเจอแล้ว
fuck up อ่ะ
แบบนี้เร็วจังวะ
ไอ้เหี้ยแบตเหลือ8อะโหล
แบตอะไร
แบตไฟฉาย
อ่ะมันมีแบตด้วย
อืม
ที
ชิบหายชิบหายจริงนะเนี่ย เดี๋ยวเรารีบหาทางออก
เฮ้ยออกซิเจนจะหมดออกซิเจนจะหมด
ไอ้ตัวเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ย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 
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพ่อมึงอ่ะเอาเหี้ยกูตายเลย
ตัวเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ย
เฮ้ย
คอมระวังคอม
ตัวนี้มันวิ่งแทงเลย
เฮ้ย หนีก่อนหนีก่อนหนี
มันวิ่งแทงหลังแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูว่ากู
ข้าววิ่งเข้าวิ่งเข้า
fuck up ว่ะ กูว่ากู fuck up ว่ะเพื่อน
ข้าวมึงต้องรอดไว้ยข้าวข้าวมึงต้องรอด
กูว่ากู fuck up ว่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
แล้วแบตกูเหลือ2ไอ้เหี้ย
กูตายวะ
เรียบร้อย
ชีพหายแล้ว
เอามาเล่นใหม่เราต้องจำทางให้ดีเว้ย
เออ
ต้องมีคนจำทาง
โอ้โหแล้วกูกลับมาที่เดิมโม
เอาเลยซี่อ่ะ ชิบหายแล้ว ของคน
โอ้แบตเหลือ 1เหี้ยเราแม่งมีเสียงเดินตามตลอดเลย กูตายเลยดีกว่านี้เนี่ย
อืม
ไปหาตัวมัน
ของมันคนมืด เรามาลึกไปเปล่าวะไอ้เหี้ยรอบเนี้ยเรามาลึกไป
เศร้าเลย ไอ้เหี้ยที
อุ้ย
เอาเฮ้ย
ตัวอะไรวะ
ทำไมตายอ่ะ
เรียบร้อยเลย
เออ
กูแต่อันนี้กูไม่ถือกล้องแล้วกูเกลียดถือกล้องแล้ว
ไอ้เชี่ยเกม
เรียบร้อย ยี่ใหม่อ่ะ โอ้รอบนี้ไม่ได้อะไรเลยวะ เอ้าเฮ้ย เราไฟฉายไม่มีแล้ววะเอ้า
โอ้โหโซไซตี้
เอากูเผลอกดนอนอ่ะเฮ้ย เอา
อ้าวแล้วกูไม่มีไฟฉาย
มานอนดิเฮ้ยนี่ไหนวะ
ได้ละโอ้ยเช้าเลย
เป็นวันที่สองแล้วอ่ะ
โอ้ยเหี้ยนอนต่อได้วะ
เฮ้ยวันนี้ต้องได้1,200วิวนะเว้ย
อะไร
1,200เนี่ย
1,200เลยเหรอ
เนี่ยมันเหลือเวลาวันเดียวเองเนี่ย
ไอ้เหี้ยเกม
มันได้ 1,200วิว
เป็นคนไทยว่ะเพื่อน
อ่ะแล้วไฟฉายไม่มี
อยากเป็นคนไทย
มันไม่มีไฟฉายวางไว้ให้อ่ะเอ้า
กูแย่แล้ว ไอเกสมึงเกียดเกียด
ไปแล้วเกียร์บิ๊กเกียร์
เออเกียด
ไอ้เกดจะกูถ่ายให้ไหม
เออไอทีถ่ายดิ ลองดิ
เอ้ยมันวางยังไงอะ ไอ้เหี้ยท่าถือไหมเอ้าไอ้ซีอะซีอะ
อืม
ซีอยู่ไหน
โอเคเลย
เออแล้วไฟฉายเอาจากไหนอ่ะ
อยู่บนบ้านนั่นหนึ่งแล้วแบบ
เฮ้ยมึงทำอะไรอะมึงตื่นสายเหรอ
เอ้ยโทษทีเพื่อนวันนี้ตื่นสายไปหน่อย ไอ้เหี้ยมันปวดตาอย่างว่าภาพเกมนี้เนี่ย
เห็นด้วย
แม่งปวดหัวเลยเนี่ย
เอาแล้วไฟฉายอ่ะ แล้วไฟฉายเอาจากไหนวะเนี่ย
ไม่มี เฮ้ยช็อปนี่ไง
เราไม่มีเงินเลยไม่หรอเรามีเงินแต่0 บาทเนี่ย
ก็จนก็ไม่มีช็อ้ป
โอ ย
ก็รี
เหี้ยละ ฟักอัพ
ไม่มีไฟฉายโอ้เรียบร้อยเลย
ไม่มีตังค์
ช็อปคาเมล่า
เป็นเลิฟ
ปะดีปะเราแค่ไม่รู้เว้ย
โอ้
ไปไปไปขึ้นยานดีกว่า
แอบตาว่ะ
เอาข้าวมึงจะไปแล้วเหรอ เฮ้ย เนี่ยมันดูได้เนี่ยว่าห่างกันกี่เมตรเนี่ย
เอ้ยแล้วกูอะ ป่วย
เกียด <laughs> โดนมีเกียดได้ไง
ไอ้เหี้ยโอ้โหเกียร์โอ้โห
ถีบไอ้ข้าวออกจากไอ้นี่ไปดิเหี้ย
เอ้า อันนี้เกียดอันนี้กายอันนี้
อะไร
มา
มันไม่มีกียาร์ดไงไอ้ข้าวมันไม่มีกียาร์ดไง
ท
กูมีทำแล้วกัน
เดี๋ยวไอ้เกตแล้วมึงมีกี่ยาร์ดเหรอ
ำอ้าวเฮ้ย แล้วไปไหนวะยังไม่มีไฟฉาย
โอ้โหมืดตื้อตื้อ
เออไม่เป็นไรอย่าง
โอ้อยู่ไหนวะเนี่ย
หรือว่าเราควรจะรีดี
เราต้องจำทางนะเว้ย
เราควรจะรี
นี่เนี่ยมีตรงนี้มีไฟอยู่ อ้าวอย่า
แล้วเมื่อกี้ไปคนเดียว <laughs>
นี่เนี่ยมันมีไฟอยู่ตรงเนี้ยไฟจาง
เราต้องจำทางนะเว้ยจำทางจำทาง
เดี๋ยวแล้วกล้องอ่ะ
ๆเนี่ยถือว่า
มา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 
เดี๋ยวครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับผม โอ้ย
เรามาค้ำกันเว้ย
เดี๋ยวมืดตื้อตื้อคนดูจะดูไงวะเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลย
ฮะ มันถ่ายไงวะอ๋อนี่ถ่าย ฮัลโหลครับเรามาทำอะไรกันครับ
เออเรามาพิสูจน์ความลี้ลับไอ้สัตว์ประหลาดนะครับ <laughs>
โอเคครับผม
ไปกันครับ
ไปไปไป
ไปไป
อะไร เฮ้ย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 ตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยมันแทงเฮ้ย เฮ้ยอย่าวิ่งก่อนวิ่งก่อนกูถือกล้องไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย รอด้วยรอด้วย
ไอ้เหี้ยเปิดมาตายเลยโอ้
ไอทีมาเร็วไอทีขึ้นมาเร็ว
ไอ้กูติด
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ยกูกดกระโดดไม่ได้เฮ้ย มึงมาเก็บกล้องก่อนมาเก็บกล้องได้ปะมีใครมาเก็บกล้องได้ปะ
ไอ้เกต มึงล่อให้หน่อยได้ปะ
ลองเฮียอะไรมึงเอาหัวนี่
ไปรอดิไอซี
เฮ้ยมันอยู่มันตามมันดักไอ้อ้าวไอ้สัส
เอ้ยลงไปเก็บกล้องใครก็ได้ลงไปเก็บกล้อง
เดี๋ยวรีบเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บกล้องเก็บกล้อง
เร็วเก็บดีไอ้เหี้ย
กล้องอยู่ไหนวะ นี่กล้องอยู่ไหนอะ
โอเค
อยู่ตรงเมื่อกี้อะตรงใกล้ๆยานอะ
ไม่มีกล้องเหรอ
เฮ้ยกูอยู่กูเก็บแล้วกูเก็บแล้วกูเก็บแล้ว
เร็วเร็วเร็วขึ้นยาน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 
เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
กระโดดไม่ขึ้นกระโดดไม่ขึ้น
มาเลย
ไอ้เหี้ยกูกระโดดไม่ขึ้นนะ
เอาเฮ้ย เฮ้ยกล้องอยู่ไอ้ซีเฮ้ยเบอร์ก่อน
อ้าวกูติดอ้าว
นั่นน่ะข้าวอยู่กล้องข้าว
เดี๋ยวกูเผลอทำตก
อ้าว
ไปไหนแล้ววะ
ไอ้เกด
โอเค
ถ่ายไว้ว่าไอ้ข้าวมึงถ่ายไว้ก็ได้มึงถ่ายไว้ตอนนี้มึงถ่ายไว้ถ่ายไว้
มึงหยิบยัง โอ้
ไอ้เกดเปิดประตูเกดเพื่อนเกดฮัลโหลเกดเปิดประตู
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ข้าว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 
เข้าไปเข้าไป โอ้ยอย่างเหี้ยเกือบตายไอ้สัตว์
มามามาไอซีไอซี
โอ้โหแม่ง
ไปกลับกลับกลับ
ลงตรงไหนวะ
อ๋อกูรู้แล้วตอนนั้นที่กูอยู่ดีๆกูตายเพราะออกซิเจนนี่เอง
อืม
เออไอ้เหี้ย ถึงแล้วปะ
เร็วจังวะ
ไหนกล้องอยู่ไหนวะกล้องอยู่ไหน
เหี้ย
ห้องกับกูห้องกับกู
เอากล้องใส่ไปนี่
เฮ้ยมึง
เอากล้องมาวางนี่
กล้อง นี่
ข้าว
ข้าวข้าวข้าว
ข้าวข้าวข้าว ข้าวไอ้โง่มานี่
ไอ้เกดใจเย็นเกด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 
อ้าว
ติดเลทติดเลท
เอาเลยครับ
เนี่ยใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ไป
อะไรวะเนี่ย
ไหนวะ
โยนลงไปอ่ะ
ดรอปดรอปโยนนะ
โอ้ย ยังไงวะ
ไม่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 ใช่กดอัดกดใส่ กดทิ้งอ่ะกดคิวอ่ะ
ที่มันเป็นลูกปลา
ทิ้ง
อ๋อ ทำไม
<laughs>
เออนั่นแหละ นี่ได้เป็นแผ่นซีดี
ไหนดูคลิปหน่อยดิมันเห็นได้ป่าวะ
ได้เลยเว้ยไปเปิดดู
ไอ้เหี้ยเกือบตายอยู่
เดี๋ยวจะเป็นไงวะ
ไอ้เหี้ย
ขอวิวเยอะๆแล้วกันแลกกับความตาย
เป็นความตายของไอพีเหี้ยไอพีตายตายตาย
เฮ้ยเก็บของด้ว ย
ไหนไหนรอคนครบก่อนรอคนครบรอคนครบ
อ๋อ
เร็ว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 
รอไอ้ข้าวเนี่ย
บัวบัวนั่ง
เร็ว
ไอ้ข้าวอยู่ไหนข้าวอยู่ไหนโอเคโอเค
อืมอืมอืม
นั่งนั่ง
ไอ้ดิส
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
นี่เดี๋ยวนะ
มึงเห็นปะเห็นปะมึงเห็นปะกูวะ
นี่ใครถ่ายวะนี่ใครถ่ายวะ
ฮะ เห็น
นี่ใครถ่าย
อันนี้ไม่รู้
ไป
เกสเหรอ
เดี๋ยวนี้ใครถ่ายไม่ใช่เรา
เกสปะ
กูหยิบกล้องมาแล้วมัน
อ๋ออันนี้เริ่มต้นเลยนี่หว่า
อันนี้นี่นี่ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้
เฮ้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ย
คนดู 14คนวะเนี่ยเฮียคนดู14คน
เฮ้ย
มันมีเสียงวะมันมีเสียงวะ
ลอง
อันเนี้ยที่กู
อ้ายไอ้เหี้ยโอ้ my god โคตรน่ากลัว my god เอา
เฮีย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ยังไม่ได้กันยังไม่ได้ วันนี้เราจะไปทำอะไรครับผม ได้ครับ เดี๋ยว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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใครนำ ใครนำ เอ้ยค้างค้าง ใครนำฮัลโหล คนนำมันต้องมีไฟฉายเว้ย เฮ้ยนี่มันที่เดิมเลยนี่ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย รอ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 ให้มันเหลือ0% โอ้ยมันไปไหนอ่ะ เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วไปไปไป <laughs> เฮีย มาเว้ย ว่าคนนี้ได้คนดูเท่าไหร่วะ เฮ้ยถึงแล้วเหรอ เออเอาวะ ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยว เอากดคิวแล้วอ่ะทำไมมันไม่ อ๋อนี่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  มันมีปุ่มอยู่นี่หว่า ไปไปไปดูกันไปดูกันไปดูกัน ใส่นะใส่นะใส่นะ เอาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมคนดูมันไม่เพิ่มวะ เอ้าเหี้ยถ่ายปีศาจคนดูไม่เพิ่ม อืม ต้องมีคนตายวะเอ้ยนี่เพิ่มแล้วเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เริ่มน้อยลงว่ะเนี่ย เฮ้ย คลิปหลุด เรียบร้อย อย่างเงี้ยสุดท้ายนี่เอ้ยได้2,000,010เลยว่ะได้เงินมาตั้ง2,000,010โอ้ย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ